โอ้สวัสดียามเช้าวันพฤหัสที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันนี้แอดศรัญญาก็มาอยู่ที่หน้าหมู่บ้านนะคะ แอดมาซื้อของก่อนนะคะ วันนี้ก็มาชมบรรยากาศคึกคักคึกคักกันที่หน้าหมู่บ้านกันบ้างนะจ๊ะถนนหนทาง เต็มไปด้วยผู้คนนะคะอ่ะวันนี้ว่างแล้วนะคะ แอดก็ออกสตาร์ทที่หน้าหมู่บ้านเลยนะคะ ไปจ้า อ๋อวันนี้แอดมา ซื้อของนะคะ ตอนเช้าก่อนเลยนะคะ เพราะว่าแอดอยากทาน ไข่เป็ดต้มนะคะเลยต้องออกมาแต่เช้านะคะ เพราะว่ามันจะหมดเร็วค่ะ ไม่อยากต้มเองที่บ้านอ่ะ ไม่ค่อยเก็บซื้อไข่ไก่ไข่เป็ดเก็บไว้หรอก เพราะว่า เราทานแต่ไข่ไก่นะคะพวกเจียวพวกทอดอะไรเงี้ยไข่ไก่มันจะนิ่มกว่านะคะทำอาหารจะนิ่มแล้วก็นุ่มรสชาตินุ่มกว่าไข่เป็ด แต่ไข่เป็ดเนี่ยนะคะ เราแบบ ต้มนะคะ ต้องต้มอย่างเดียวเลยอร่อยทีนี้ หน้าหมู่บ้านแอดนะคะ เขาก็มีคนต้มขายนะคะสี่ฟองยี่สิบห้าบาทนะคะ แล้วแบบพอทำได้แบบ มันกำลังดีอะนะคะ แบบว่า มันไม่สุกมาก ไม่สุกมากมันนิ่มมันนุ่มอะนะคะ นี่ก็แอดก็ มาซื้อไว้ก่อนเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็ปั่นจักรยานออกกำลังกายชมธรรมชาติยามเช้าไปด้วยเลยนะคะ อ๋อตอนนี้แอดอยู่ ด้านหน้านะคะ แอดก็ขอกลับรถนิดหนึ่งนะคะ กำลัง แอดกำลังดูว่าแอด จะปั่นไปทางไหนแบบเออให้แบบบรรยากาศมัน สวยงามนะคะ กำลังดูวิวอยู่นะคะ ตอนนี้ ก็ชมวิวบรรยากาศหน้าหมู่บ้านกันไปก่อนนะคะ สวยงาม แต่แอดปั่นเข้าซอยเมนไปเลยดีกว่านะคะ หันซอยเมนไปนะคะ เลือกซอยเมนไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะ วันนี้บรรยากาศวันนี้ท้องฟ้าสวยนะคะ คือแบบไม่เห็นพระอาทิตย์ขึ้นแต่ว่าวันนี้เห็นแต่ท้องฟ้าสวยงามนะคะ ก็สวยนะคะ บรรยากาศนะคะ บ้านเดี่ยวสองฟากทางนะคะ อากาศดีดีนะคะ เช้านี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงกว่าแล้วนะคะ เจ็ดโมงกว่าแล้วพอช่วงนี้แอดแบบ สุขภาพไม่ค่อยดี แอดก็เลยแบบไม่ออกเช้ามากนะคะ หมอกมันลงอะค่ะ มันมีทั้งหมอกทั้งน้ำค้างอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแอดรอแบบ เจ็ดโมงกว่าๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ เมื่อวานก็ไม่ค่อยดีเลย ไอด้วย ไอแบบ <laughs> คอๆแคกๆนะคะ นี่แอดก็ปั่นมาหน้าหมู่บ้านนะคะ อ๋อค่ะชมบรรยากาศหน้าหมู่บ้านกันไปนะคะ วันนี้แอดค่ะ ปั่นซอยเมนตรงเลยนะคะ เมนตรง เมนตรงสองฟากทางเลยนะคะอันนี้ อันนี้ค่ะมีรถกับข้าวมาขายนะคะ ก็ช่วงเช้าจะมีสองคันนะคะกับข้าวสดๆหลากหลายเลยนะคะมาจากแบบ อาหารสดๆนะคะ มาจากตลาดไทยนะคะ นี่ก็เป็นบ้านหอพัก หอพักอยู่สบายนะคะ อยู่สบาย อยู่สบายแต่จ่ายกระตังอย่างเดียวนะคะ นี่ก็เป็น บ้านเหมือนกันนะคะ อ๋อเจอแล้วนะคะบ้านที่ ที่เขาปลูกต้นไม้ขายเดี๋ยวเรามาดู เรามาดูนะคะ เห็นเขาบอกว่ามีต้นไม้ขาย เมื่อวานแอดซื้อมาเห็นป้าแกบอกว่ามันแพงนะคะ ป้าบอกว่าแพง ป้าแกบอกว่ามีบ้านหนึ่งขายถูก แอดก็อยากแบบ โละไอ้พืชผักสวนครัวออกบ้างมั้งมันโทรมหมดแล้วช่วงแอดไม่อยู่ไปอยู่บ้านน่ะนะคะ มันก็ไม่มีคนดูแลนะลูกเขาก็ไม่อยู่ไปทำงานกันวันหยุดเขาก็ ไปต่างจังหวัดไปบ้านแฟนนะเนาะ มันก็เฉาปัวไอ้พวกแมลงอะไรเงี้ยเพลี้ยเยอะ เจาะกินใบหมดแล้วล่ะค่ะ ก็เลยว่าจะปลูกพวกไม้ดอกไม้ประดับเพราะช่วงนี้แอดก็ไม่ค่อยได้ทำครัวเท่าไหร่แล้ว เพราะเด็กๆเขาไดเอทกันน่ะ เขาไม่ทานอาหาร มื้อเย็นอะไรกันเราก็ไม่ ทำแล้วไม่มีคนทานนะแอดเป็นคนชอบทำนะคะกับข้าวอ่ะถ้ามีคนกินเนี่ยโหแบบ ชอบชอบอะค่ะ ชอบทำ แต่ไม่มีคนกินแอดก็ เสียดายของไปแอดก็ไม่ค่อยได้กินอะนะคะ เนี่ย โอ้ย ต้นไม้สวยงามค่ะ แอดจะลองมาถามดูนะคะว่า มีอะไรที่เขาขายเปล่า เยอะ โอ้ก็ฟังมานะคะ เป็นบ้าน เรียกติดถนนเลยนะคะแถวบ้านแอดนั่นนะคะ ติดถนนเมน ไหนจ้า ปั่นไปนะคะ ชมบรรยากาศตรงนี้ก็ร้อยแปดช็อปนะคะแถวบ้านแอดแล้วนะคะ ก็ปั่นไปเรื่อยๆนะคะ หาชมธรรมชาติสองฟากทางนะคะ สลับกัน ก็มีรถออกมานะคะก็เลยชะลอ รอให้รถเขาเลี่ยงกันก่อน มันเป็นสองคันซ้อนกันนะนะคะ มาสองคันเลยค่ะตอนนี้ บ้านเพื่อนแอดก็ปิด เพราะว่าไม่อยู่นะคะ เขาไป ปฏิบัติธรรม แล้วก็ พักที่วัดกัน อยู่ทาง ปราจีนบุรี วัดอะไรอะ วัดอะไรอะไรขาวๆนะ โบสถ์ขาวหรือหลวงพ่อขาว ไม่แน่ใจนะคะ ก็ไปปฏิบัติธรรมอยู่ที่นั่นนะคะ นานๆก็จะกลับมาดูบ้านทีหนึ่ง ก็จะปิดบ้านไว้ อ๋อ แต่น่าจะมีคุณแม่ แม่น่าจะอยู่ แต่ว่าแกไปทำงาน ไปทำงานก็กลับช่วงเย็นนะคะ บ้านก็ปิดไว้ อันนี้เป็นช่วงบ้านทาวน์เฮาส์นะคะ เป็นทาวน์เฮาส์สองฝากฝั่งทางนะคะ เราจะทำเป็นซุ้มพวกซุ้มต้นไม้อะไรพวก สวยๆงามๆมั่งนะคะ ตื่นมาเราจะได้แบบ เออ มองชมธรรมชาติกันนะนะคะ แล้วพวกของกินอะไรปลูกมันก็ หน้าบ้านเนาะ พื้นที่มันน้อย โอ้ยแอดเห็นหมาแล้วแอดไม่อยากไปนะคะ คนยืนหน้าบ้าน บ้านเดี่ยวเขาจะเลี้ยงหมากันแท้ ตัดซอยดีกว่า เขาเห่าแล้วแบบแอดไม่ไม่ชอบเสียงหมาเห่า <laughs> เราเคยโดนหมากัดไง ตอนเด็กๆอ่ะ ไปซอยมะขามเทศนะคะ บ้านญาติ แหละมากัดเลยอ่ะ ตั้งแต่นั้นแอดกลัว กลัวหมา เวลาเห็นหมาตัวใหญ่อะไรเงี้ย แล้วแบบตอนนั้นบ้านนั้นนะแอดก็ยังเด็กๆเนาะ เนี่ย แล้วก็ ญาติแอดน่ะ เขาโมโห แล้วก็แบบโมโห โมโหหมาเนี่ย ที่กัดแบบบ้านญาติกันเนี่ย แต่แบบญาติเขาก็ไม่ได้ลงมาเนี่ยเห็นไหมเขาจะเห่าอย่างเงี้ยแม่ หา ก็ บ้านแอดจะมีเขี้ยวเสือเขี้ยวหมูตันเมื่อก่อนแบบบรรพบุรุษบ้านแอดอะ ออกป่าออกอะไรหาพืชสมุนไพรไงเป็นหมอ สมุนไพรชวดอะแต่ชวดแอดน่ะ ก็จะมีพวกเขี้ยวเสือตันพวกอะไรหมูเขี้ยวหมูตันอะไรพวกเนี้ย นั่นแหละเขาบอกว่าถ้าโดนสัตว์มีพิษหรือว่าพวกสัตว์อะไรเงี้ย กัดอะให้เอาเขี้ยวเสือนะมาฝุ่นแล้วก็ทาแผลเขาบอกว่า พวกสัตว์ที่กัดเราอะ เขาจะแพ้ แพ้แล้วแบบ แบบบางทีมัน เสียชีวิตนะเนาะโอ้ยแอดสงสาร ไม่เอาอ่ะแอดไม่ทำ ยายแอดก็ไม่ทำนะคะ เพราะว่า เราถือว่าเราแบบ มีเคราะห์เนาะ มีเคราะห์อยู่ ไปเคยไปทำอะไรเขาไว้เมื่อชาติก่อนหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ใช่ไหม เนี่ยก็ถือว่าเราใช้กรรมไป ใช้เวรใช้กรรมไปนะคะเอาไปทำกลับกัน กับเขาไปชาติหน้าเราก็ต้องไปตามใช้เขาอีกอ่ะ เราก็ไม่เอานะคะ ใช้กรรมไปให้มันหมดชาติ สวยนะคะดอกสีม่วง โอ้ อากาศนะคะ ช่วงนี้อากาศเย็นๆนะคะเพราะว่ามัน จะมีลม มีลม วันนี้พระอาทิตย์ขึ้นสูงแล้วนะคะ แบบ แนวต้นตาลไปแล้วท้องฟ้าปลอดโปร่งใสโล่งนะคะ อากาศโล่งสบายนะ แดดออกนะคะ วันนี้ท่านช่วงเช้าก็อุณหภูมิต่ำนะ อุณหภูมิหน้าบ้านแอดพอแอดตื่นมาเปิดบ้านก็จะแบบลองวัดอุณหภูมิดูนะคะ ก็มันจะอยู่ที่ยี่สิบองศานะคะช่วงนี้ ยี่สิบองศา เท่าเมื่อวาน เมื่อวานนี้ก็ เมื่อวานนี้ก็อยู่ที่เนี้ยค่ะ ที่ยี่สิบองศานะคะ ก็ตอนออกมาใหม่ๆอ่ะก็หนาวอะค่ะ <laughs> ทีนี้พอปั่นจักรยานไปมันก็แบบ ได้ออกแรงนะคะก็ดีอ่ะ พอนี่ขึ้นนะคะ แล้วก็ ยายทำอะไรอยู่ไม่รู้วันนี้เลยไม่ได้ทักนะคะเพราะว่าจะรีบ วันนี้จะรีบนะคะ มันสายแล้วไปลงคลิปก่อนแล้วก็มีภารกิจต้องทำ อีกหลายอย่างนะคะ ไปดูก่อนเย็นนี้ถ้าแอดไหวนะคะถ้าไหวนะ ถ้าไม่ไม่เป็นอะไรนะคะก็ ช่วงบ่ายช่วงเย็น ก็จะไปเดินตลาดนัดนะคะ ปทุมธานีแล้วก็ ไปเดินออกกำลังกายรีแลกซ์หน่อยนะคะที่สวนสาธารณสุข อาจจะไปหาดูเสื้อผ้า เผื่อจะเจอเสื้อผ้าสวยๆ <laughs> ถูกใจในราคาที่ ถูกๆอะไรเงี้ยแล้วก็ซื้อเก็บไว้ ช่วงนี้น้ำหนักขึ้นแล้วแบบเสื้อผ้าแบบไม่ค่อยมีใส่เลยอะ เสื้อผ้าเก่าๆแอดก็ ไปขายออนไลน์แต่นั้นขายน้องๆไปหมดแล้ว ชุดไทยชุดอะไรก็ขายก็ซื้อใหม่ แล้วก็ พาเลาะเข้าซอยตรงนี้ แป๊บหนึ่งนะคะ ก็มีรถมา มีรถเยอะอยู่แอดคิดว่าสายแล้วคงไม่มีรถแล้วนะคะก็รถยังเยอะอยู่นะ อ่า มีรถเยอะอยู่นะคะ มีรถเยอะแอดก็ ไม่ไปดีกว่า แอดไม่ไปดีกว่านะคะ กลับแล้ว กลับรถ เพราะว่าซอยมันแคบไม่อยากไปสวนกับเขาเนาะ นี่ค่ะ สวยนะคะตรงนี้ ก็ถึงวงเวียนแล้วนะคะใกล้ถึงบ้านแอดแล้วนะคะนี่เป็นวงเวียนกลับรถนะคะ ฝั่งโน้นนะคะเป็นบ้านขายส่งนมนะคะ ส่งนม นะคะ หน้าบ้านแอดมันวิวไม่ค่อยดีอ่ะเขาชอบเอาราวผ้ามาวางหน้าบ้านกันนะ นะ โอเคนะคะ แอดก็กลับมาถึงที่เดิมแล้วนะคะหน้าบ้านแอดนะคะ ฝั่งนู้นนะคะส้มตำพ่อค้าส้มตำนะคะ แล้วก็มีร้านข้าวต้มที่มาเปิดใหม่นะคะร้านข้าวต้ม ข้าวต้มแม่กรองนะคะแค่ต้มแม่กรองมาเปิดใหม่นะคะก็มีทั้งข้าวต้มปลาข้าวต้มหมูนะคะต้มไก่นะคะก็เดี๋ยว แอดก็ว่า จะอุดหนุนเขาบ้างนะนะคะ ตอนนี้ ถึงหน้าบ้านแอดแล้วนะคะแอดก็จบคลิปนะคะ ปั่นไปคุยไปเช้าวันนี้ที่หน้าบ้านเลยนะคะบ๊ายบายจ้ารบกวนเพื่อนๆช่วยกรุณาชมคลิปให้แอดด้วยนะคะเพราะว่าจะได้เป็นการบวกเวลาหาเวลาให้แอดไปด้วยนะคะบ๊ายบายจ้า